ต่อหัวฉีดเข้ากับสายยาง ติดตั้งชุดยึดผนัง โดยทำการเจาะรูสี่รู ใส่พุกไขสกรูเข้าให้แน่น นำชุดโรลอัตโนมัติ ใส่เข้ากับชุดยึดผนัง ต่อก๊อกน้ำ เปิดน้ำ แล้วก็สามารถใช้งานชุดโรลอัตโนมัติได้เลยนะครับ โดยสามารถหมุนได้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และยังสามารถยกออกไปใช้ในจุดอื่นได้ ดึงสายยางออกเพื่อใช้งาน กระตุกเพื่อเก็บสายยาง โครงโรลผลิตจากพลาสติก พี พี และพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรงทนทานต่อการใช้งานและมีน้ำหนักเบา สายยาง พี วี ซี ถักด้วยด้ายโพลีเอสเตอร์ สาม ชั้น ทนต่อแรงดันน้ำและยืดหยุ่นคืนตัวได้ดี หัวฉีดสามารถหมุนเปิดปิดน้ำได้ และสามารถปรับสายน้ำได้สองรูปแบบ คือแบบเส้นตรงและแบบกระจาย ใช้งานเสร็จกระตุกสายและประคองสายขณะเก็บ ง่ายๆครับสำหรับวิธีติดตั้งและวิธีใช้งานสายยางโรลทาการ่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ